EP ที่ 3 ของซีรีส์ Progressive Lens ค่ะ และใน EP นี้ค่ะ เราจะมาเจาะลึกเลนส์ของ HOYA ค่ะ ซึ่ง HOYA นะคะ เป็นเลนส์ตระกูลฝั่งเอเชียค่ะ ก็คือประเทศญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นแบรนด์แบบที่รักของใครหลาย ๆ คนนะคะ โดยเฉพาะใครที่ใส่ Progressive ครั้งแรก หลาย ๆ คนก็จะเลือกเลนส์ของ HOYA ค่ะ และเหมือนเดิมค่ะ ถ้าใครที่ยังไม่เคยรู้จักกับเลนส์ Progressive ก็ไปดูที่ Progressive 101 เป็น EP แรกก่อนได้เลยค่ะ และถ้าเกิดว่าอยากแบบมานั่งเลือกเลนส์อันไหนที่เหมาะกับเราแต่ละค่ายมีรุ่นไหนก็รอติดตามในซีรีส์นี้ได้เลยนะคะ มาค่ะมาถึง Progressive ของ HOYA Lens และราคาทั้งหมดของซีรีส์นี้นะคะ ค่ายเลนส์เกือบทุกค่ายค่ะ เวลาขึ้นปีใหม่ก็จะเปลี่ยนเล่มใหม่จะไม่เห็นหน้าตาแบบที่พูดในทุกคลิปในซีรีส์นี้แล้ว แต่ว่าส่วนมากอ่ะก็จะเป็นเลนส์ชนิดเดิมค่ะ เพิ่มเติมคือราคาค่ะ ราคาที่มันแบบเพิ่มขึ้นอาจจะปีละพันสองพันอะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่รู้สึกว่าอยากใส่ Progressive ก็เริ่มเลยค่ะ เลนส์ของ HOYA นะคะ เขาจะแบ่งอยู่ประมาณ 4 ตระกูลด้วยกันค่ะ โดยแต่ละตระกูลนะคะ เขาจะมีชื่อและสีที่มันค่อนข้างแตกต่างกัน ตัวเริ่มต้นของทาง HOYA ค่ะ ชื่อว่า Amplitude ค่ะ และตัวต่อไปนะคะจะชื่อว่า Dynamic ค่ะ ตระกูลต่อมาค่ะ เป็นตระกูลยอดฮิตนะคะ ชื่อว่าตระกูล iD Lifestyle ค่ะ และตระกูลสุดท้ายนะคะ ที่เป็นตัวท็อป iD Myself Profile นะคะ แล้วก็ iD Myself HOYA Lux ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นตระกูลพรีเมียมตัวท็อปสุดของทาง HOYA ค่ะ มากันถึงตัวแรกของทาง HOYA กันดีกว่าค่ะ เขาจะเริ่มต้นที่ชื่อว่า Amplitude Plus ค่ะ ซึ่งอย่างที่มีบอกว่าตระกูลสีเทาหรือว่าตระกูล Amplitude Clear Amplitude Plus อะจะเหมาะกับคนที่สายตาไม่เยอะ สายตาแบบสั้นน้อยๆ เอียงน้อยๆ หรือไม่มีเอียงเลยจะสบายมากๆ แล้วก็ Addition หรือว่าค่าสายตายาวตามวัยต่ำๆ อันเนี้ยจะใส่ค่อนข้าง success นะคะ ถ้าใครที่แบบสายตาเริ่มต้นก็ลองดูเป็น 2 ตัวนี้ก็ได้ค่ะ ตัวแรกเลยค่ะตัว Amplitude Plus นะคะ เริ่มต้นที่ Clear ธรรมดานะคะ ไม่ได้กรองแสงสีฟ้านะทุกคน เริ่มต้นที่ 6,000 บาทค่ะ ซึ่งราคาค่อนข้างน่ารักมาก ถ้าตัวเมเรียวของเขาอะเมเรียวใสจะเริ่มต้นที่ 6,900 บาทค่ะ และออกแบบปรับสีนะคะ เริ่มต้นที่ 12,900 บาทค่ะ ตัวนี้ตัวแรก Amplitude Clear นะคะ ตัวเริ่มต้นคือ Coating เมเรียวค่ะ เริ่มต้นที่ 9,300 บาทค่ะ แล้วก็ออกแบบปรับสีนะคะ เริ่มต้นที่ประมาณ 15,300 บาทค่ะ ตัวนี้ตัวเริ่มต้น มากันที่ตัวต่อไปดีกว่าค่ะ ก็คือตัวของ Dynamic Summit กับ Dynamic Premium ซึ่งจะเป็นตัวตระกูลสีส้ม ตัวนี้นะคะ ข้อดีคืออย่างที่มีบอกว่า distortion อ่ะมันจะน้อยกว่าตัวแรกก็คือมันจะมีความรู้สึกว่ามุมมองกว้างกว่าตัวของ Amplitude นะคะ แล้วก็รองรับค่าสายตาได้มากขึ้นค่ะ ตัวนี้นะคะตัวของ Dynamic Summit ค่ะ ก็ถ้าเมเรียวนะคะ จะเริ่มต้นที่ประมาณ 1,800 บาทค่ะ แล้วก็ถ้าออกแบบปรับสีนะคะ จะเริ่มต้นที่ 16,800 บาทค่ะ ข้อดีที่แตกต่างจากตัวแรก Amplitude นะคะ ก็เขาจะมี 3 เทคโนโลยีหลักในตัวของ Dynamic ค่ะ เทคโนโลยีแรกนะคะ เรียกว่า Quick Focus ค่ะ คือเราจะรู้สึกว่าเราจะแบบเหมือนมองภาพแล้วโฟกัสไวกว่าตัวแรกนะคะ และอันที่ 2 ค่ะคือ Quick Scan ตัวที่ 3 คือ Multiple Corridor Range ซึ่งตัว Dynamic Premium ค่ะ มันจะเริ่มต้นที่ตัวเมเรียวเลย มันจะไม่ได้มีแบบเลนส์ใสที่ไม่ add อะไรเลยเริ่มต้นให้เนอะเพราะฉะนั้น Dynamic Premium เมเรียวจะเริ่มต้นที่ประมาณ 15,300 ค่ะ แล้วก็ออกแบบปรับสีค่ะ เริ่มต้นที่ 21,300 บาทค่ะมาถึงตระกูลนี้ที่แนะนำว่าใส่แล้วลูกค้าไม่ค่อยมีปัญหาใส่แล้วลูกค้ารู้สึกว่าปรับตาปรับตัวง่าย บางคนย้ายค่ายแล้วมาใส่ตัวนี้ก็รู้สึกว่าเออใส่สบายดีนะคะ กับตระกูลที่ชื่อว่า Lifestyle ค่ะ ซึ่ง Lifestyle นะคะจะมี 3 รุ่นคือ Lifestyle Balance Lifestyle 3 และ Lifestyle 4 ค่ะ มากันที่ตัวแรกก่อนเลยนะคะ Balance เป็นตัวแบบค่อนข้าง basic ที่ทางร้านนะคะจ่ายบ่อยเพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันรองรับค่าสายตาได้ก็ค่อนข้างโอเค แล้วลูกค้าใส่สบาย เลือกกรอบก็ค่อนข้างอิสระมากกว่า 2 ตัวเริ่มต้นนะคะ Lifestyle Balance ค่ะ ราคาเริ่มต้นเคลียร์ใสจะอยู่ที่ 18,900 ค่ะ แล้วก็ออกแบบปรับสีนะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 27,900 ค่ะ ซึ่งข้อดีของตัวนี้อย่างที่มีบอกว่าลูกค้าใส่แล้วรู้สึกปรับตาปรับตัวง่าย แล้วก็รองรับค่าสายตาได้ค่อนข้างดีค่ะ และตัวต่อไปนะคะ ชื่อว่า Lifestyle 3 ค่ะ ข้อดีอันเนี้ยคือมันสามารถเลือกโครงสร้างได้ 3 แบบ แบบแรกนะคะ เรียกว่า indoor ค่ะ ก็คือโครงสร้างที่ตัวลูกค้านะคะ มีการใช้งานระยะไกลค่อนข้างมากกว่าระยะอื่นๆ ระยะที่ 2 นะคะ คือ urban ค่ะ ก็คือระยะที่ใช้งานทุกระยะใกล้เคียงกัน และระยะที่ 3 นะคะ เรียกว่า outdoor ค่ะ ก็คือเน้นลูกค้าที่รู้สึกว่าทำงานระยะไกลเป็นหลักแบบไม่ค่อยได้อยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ ไม่ค่อยเล่นมือถือตัวนี้ก็จะเป็นแบบ outdoor ค่ะ อันนี้คือจุดเด่นของ Lifestyle 3 นะคะ ที่สามารถเลือกได้เอง ราคาค่ะ ตัวเลนส์ใสนะคะ เริ่มต้นที่ 25,500 และเลนส์ปรับสีนะคะ เริ่มต้นที่ 34,500 บาทค่ะ มาถึง Lifestyle 4 ค่ะ เป็นรุ่นที่ทาง HOYA ก็ค่อนข้างที่จะพูดถึงเขาบ่อยๆนะคะ เพราะว่าเขาก็ปรับตาปรับตัวง่าย แล้วก็ใช้งานง่ายมากๆ และเป็นตัวใหม่ที่ออกมาค่ะ Lifestyle 4 ค่ะ จริงๆ เหมือน Life 3 เลยเลือกได้ 3 โครงสร้าง Indoor Urban Outdoor แต่ข้อดีนะคะ เขาเพิ่มมา 4 เทคโนโลยีค่ะ เทคโนโลยีแรกนะคะคือ Binocular Eye Model ค่ะ ตัวเนี้ยถ้าใครที่มีปัญหาสายตาสองข้างไม่เท่ากัน ก็จะแนะนำตัวที่ Light 4 ขึ้นไปค่ะ เพราะว่ามันมีเทคโนโลยีนี้เข้ามาช่วยทำให้เราอะใช้งานสายตาซ้ายขวา balance ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ภาพค่อนข้าง smooth ภาพค่อนข้างไม่รู้สึกว่ามันเกิดการกระโดดอะไรประมาณนี้ ตัวที่ 2 ค่ะ Integrate Double Surface Design ทำให้เราอะเวลาที่เรามองระยะไกล ระยะกลางระยะใกล้อะมันมีความ smooth แล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ได้เปลี่ยนระยะแบบกระทันหัน เขามีการดีไซน์ตัวของเลนส์อะให้มีความแบบ smooth เพิ่มขึ้นมากกว่าเลนส์อื่นๆ ค่ะ ตัวที่ 3 ค่ะ Binocular Harmonization Technology จริงๆ จุดเด่นของตัวนี้เลยนะ ขอพูดอีกตัวหนึ่งเลยแล้วกันก็คือ 3D Binocular Vision ทั้งหมดเนี้ยที่พูดมา มันเหมาะกับคนที่สายตาสองข้างไม่เท่ากัน เพราะว่าคนที่สายตาสองข้างไม่เท่ากันอ่ะ จะบอกว่าใส่ตัวแรกไม่ได้เลยทุกคน มันจะมีความแบบภาพมันแปลกภาพมันไม่เท่า มันมองแล้วมันแบบใช้สายตาด้านซ้ายหรือว่าด้านขวามากกว่าอีกข้างหนึ่งอะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นคนที่มีสายตาสองข้างไม่เท่ากันมีปัญหาแนะนำไร้สีขึ้นไป ราคาค่ะมันจะเริ่มต้นที่เลนส์ใสอยู่ที่ 33,000 เลนส์ออกแดดปรับสีนะคะ อยู่ที่ประมาณ 42,000 บาทค่ะ และตัวต่อไปนะคะ มันจะเป็นตระกูล MySelf Profile ก็คือตัวท็อปสุด ตัวนี้มันสามารถเลือกได้ถึง 5 โครงสร้างด้วยกันค่ะ โครงสร้างแรกนะคะคือ Modern Adventure Stable Detail Expert อันทั้งหมดเนี้ยมันขึ้นอยู่กับว่าเราอะทำอาชีพอะไร ชีวิตประจำวันเราอะใช้งานแบบไหนมากกว่ากัน ซึ่งถ้าตัวที่แบบอยากแนะนำคนที่ทำงานเกี่ยวกับบัญชีเลยนะคะ ก็แนะนำตัว Detail ค่ะ เพราะว่าตัว Detail คือระยะกลางดีมาก มันเหมาะกับคนที่แบบใช้งานหลายจอด้วย แต่ระยะไกลอาจจะไม่ดีเท่าไหร่อันนี้บอกก่อน หรือว่าถ้าใครที่รู้สึกว่าเอ้ย play safe ละกันไม่ได้ใช้งานระยะไหนไกลใกล้ๆเป็นหลักก็มองดู stable ก็ได้ค่ะ ก็ถ้าอยากรู้ว่าเราเหมาะกับแบบไหนแล้วเราไม่อยากเลือกเองอ่ะก็แนะนำว่าให้ปรึกษากับคุณหมอสายตาหรือว่านักทัศนมาตรที่เรามีการพูดคุยแล้วก็วัดสายตากับเขาอีกทีนึงค่ะ โดย MySelf Profile นะคะ ไม่ต้องพูดถึงค่าสายตาแหละ เพราะว่าตัวท็อปมันก็เอาอยู่ทุกค่าสายตาเนอะแล้วก็ถูกกรอบด้วย เพราะฉะนั้นราคาค่ะมันจะเริ่มต้นที่ 42,000 บาทนะคะ ในเลนส์กรองแสงสีฟ้า และตัวของเลนส์ออกแดดปรับสีนะคะ จะเริ่มต้นอยู่ที่ 5,400 บาทค่ะสำหรับตัว MySelf Profile และตัวสุดท้ายนะคะคือ iD MyStyle HOYA Lux ตัวเนี้ยจริงๆเทคโนโลยีมันต่างกันตรงที่ว่าถ้าใครอยากได้ความพรีเมียม ความแบบออกแบบมาเฉพาะบุคคลก็แนะนำตัวนี้เลยค่ะ เพราะว่าเขาอะจะนำพารามิเตอร์นำโครงสร้างนำทุกอย่างอะเข้ามาคำนวณเพื่อได้เลนส์ progressive ที่ดีที่สุดสำหรับการใช้งานเฉพาะบุคคลนั้นๆจริง ๆ โดยที่การที่จะสั่งเลนส์นี้ได้นะคะ จะต้องมีเครื่องวัดพารามิเตอร์ค่ะ ซึ่งบางร้านก็อาจจะไม่ได้ขายตัวนี้ แต่ว่าอย่างทางร้านนะคะ ก็มีการขายตัวนี้ค่ะ เพราะว่าเรามีเครื่องวัดพารามิเตอร์ประมาณนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นราคาค่ะเขาจะเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 58,500 บาทค่ะ แล้วก็เลนส์ออกแดดปรับสีจะเริ่มต้นอยู่ที่ 70,500 บาทค่ะอันนี้ และสำหรับเทคโนโลยีใน MySelf นะคะ ไม่ว่าจะเป็น MySelf HOYA Lux หรือว่า MySelf Profile นะคะ เขาจะมี 5 เทคโนโลยีเข้ามาค่ะ ตัวแรกนะคะชื่อว่า Binocular Eye Model ก็คือสายตาสองข้างต่างกัน Integrate Double Surface ช่วยให้การกวาดตาหลาย ๆ ระยะมัน smooth ขึ้น Binocular Harmonization ก็คือโฟกัสง่าย โฟกัสไว และอีก 2 ตัวค่ะ ชื่อว่า 3D Binocular Version และ Adapt Easy Technology ตัวนี้มันจะเหมาะกับคนที่ใช้งานคอมพิวเตอร์ดิจิตอลเป็นหลัก จะรู้สึกว่ามันมีความแบบผ่อนคลายดวงตานิด ๆ ใช้งานทั้งวันตาก็ยังไม่ล้าอะไรประมาณนี้ค่ะ และสุดท้ายค่ะ หลาย ๆ คนก็ถามว่าแล้ว Progressive มัน add อะไรเพิ่มได้บ้างนะคะ ก็ต้องบอกว่าตัวออกแดดปรับสีของทาง HOYA นะคะ มันจะปรับได้อยู่ประมาณ 5 แบบค่ะ แต่ว่าตัวของ Progressive อ่ะเขาจะให้ที่แบบ Sensity 2 เลยก็คือออกแบบปรับสีไวออกแบบปรับสีเข้มแล้วก็เร็วค่ะ ซึ่งจะเลือกได้ประมาณ4สี จะมีสีเทา สีน้ำตาล สีเขียว แล้วก็สีน้ำเงิน Ocean ค่ะ ซึ่งสีน้ำเงิน Ocean นะคะ สวยมาก และจุดเด่นอย่างที่มี่บอกค่ะว่าเฮ้ย coating เมเรียวคืออะไรทำไมพูดถึงราคาตัวนี้เริ่มต้นนะคะ ก็ coating เมเรียวค่ะ เป็น coating ที่ใหม่ล่าสุดของทาง HOYA นะคะ ซึ่งเขาแบบมันจะช่วยทำให้รู้สึกว่าเลนส์มีความใสมากทำความสะอาดง่าย coating แข็งแรงค่ะ อันนี้คือตัวของ coating เมเรียวก็ต้องยอมรับว่าทาง HOYA ทำ coating ออกมาได้แข็งแรงมากจริงๆค่ะ และนี่นะคะคือทั้งหมดของเลนส์ Progressive HOYA ค่ะ ถ้าใครที่ชอบความแบบภาพเอเชีย ภาพนุ่ม สบายตา ปรับตาปรับตัวง่ายก็มาที่ HOYA ได้นะคะ แต่ถ้าใครชอบความพรีเมียม ภาพคมชัดอาจจะดูในคลิปต่อๆไปก็ได้ค่ะ ลองคอมเมนต์มาก็ได้นะคะว่า อันเนี้ยคิดว่าเป็นเลนส์ชนิดไหน หรือว่าถ้าใครที่เคยใส่ HOYA แล้วชอบก็คอมเมนต์กันมาได้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าของซีรีส์ Progressive ค่ะ